อันนี้เพิ่นสิเอาขึ้นไปอันนั้นบ่ ไป
นางรำให้นางรำ
ให้นางรำ
ให้มีเหือมีแห้งรำ
โอ้ ส้มตำส้มตำพี่น้องระวังเด้อสิไปฮอดนางรำอยู่บ่ เออยันบ่ฮอดนางรำเด้อข่อย เอ๊บ เอาเอาเอา เอาเอา เด้อเด้อฮอดนางรำเด้อ ทางนี้เพิ่นก็กำลังพักอยู่ทางนี้ก็ได้เนาะแผนกพัก อัน อันนี้แผนกขายขนมอย่างเดียวทางนี้เนาะโอ้ยถุง 5,000 5,000 <laughs> เออ อันนี้ต้น ทอดผ้าป่าของบ่าวเสียงเพิ่นทางนี้เนาะ
แล้ว
นี่นางพ่อนางลำเพิ่นทางนี้เนาะ มาเด้อกินข้าวให้มีเหือมีแห้งก่อนเนาะ <laughs> มา อร่อยมาก ต่อจาก EP ก่อนพี่น้องไงเนาะตำอยู่เบิดมือบ่ได้เซามื้ออื่นนี่ยัน ได้มีหมอนวดให้นวดให้เราอยู่ <laughs> เออ โอ้ยเนาะ เอาให้เพิ่นอันก่อนก็ได้เอาเนาะเอาให้เพิ่นทางนี้ก่อนก็ได้
ทางนั้นจัดการจัดคน เอาสอง
สองจานเพิ่นว่า
สองจานบ่นี่
เออเอา
เรียบร้อย
โอเค
สองหกเลย
โดย
อยู่นี่ใกล้ๆเฮานี่
เอาแซ่บๆเด้อ <laughs> ยามเที่ยงนี่ขายดีขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะโตตำบักหุ่งนี่เนาะมักบ้านเฮากินบ่มีเบื่อ
ของโปรดนี่แหละไหนนี่ตำข้าวปุ้นเลยเอามาแล้วแม่
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
ตำบักหุ่งนี่
มามามา
แซ่บๆเด้อ
เอาแซ่บๆบ่
สมๆนัวๆ เค็มๆ
เอาเดี๋ยวอาจารย์สิให้ทางเอ้ยเพิ่นตำแล้วสิย่อไปให้ทาง โต๊ะเต็นเพิ่นทางนั้นนำอีกเนาะเพราะว่า ช่วงเที่ยงพอดีเพิ่นหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
ให้เอามีดถอยไป
เอาบาดนี้มีจนเฮียบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ທາງໃດຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນະ ນີ້ເດ້ ນີ້ບ່ອນມາແຕ່ບ້ານ ບ້ານໃດ ບໍ່ແມ່ນບ້ານເຮົານີ້ ແຂກມາແຕ່ບ້ານອື່ນຫັ້ນນະ. ຕຳໄປຈັກຈານລະເຮີ້ຍ ທາງນັ້ນເຮີ້ຍ. ນີ້ມັນຕຳເຂົ້າປຸ້ນໄດ໋. ຢ່າມອມຈະຕຳລະ. ບໍ່ ໃຫ້ລາວກິນແດ່ ເພື່ອລາວໄປ ເພື່ອລາວໄປ ຢ່າຖາມຫຼາຍ ກິນແດ່.
ມາ ຊິຍວກໃຫ້ ເຈົ້າປາດໂລດ ຊິຍວກຊອຍ.
ມາດູມະນາວກໍປາດແລ້ວເຮີ້ຍ.
ໂອ້ <laughs> ໂອ້ຍ
ມັນຍັງ ເພິ່ນແຮງ
ຍັງປາແດກເນາະ ຍັງປາແດກ. ອຶບ
ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ລະນົວ.
ໂອເຄ ຂອງແທ້.
ໄຂ່ສົດບະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຊີມລະ?
ເອົາເນາະ
ຊີມລະຫວາ? ຫື? ແຊບແລ້ວລະບໍ່ປາກ ແຊບ ແຊບ.
ອ້າວ ໂອເຄ ມາເດີ ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ເດ້ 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 ແຕ່ລະເພິ່ນບໍ່ມີອັນນັ້ນເນາະ. ອັນໃດ ຕໍ່ເລີຍນີ້ ຕໍ່ເລີຍ ອັນໃດ ອັນໃດ
ອ້າວເນາະ
ຕຳບັກຫຸ່ງໃຜ ໃຜ
ມາເດີ ໃຜນີ້ກໍມາລັກມາ
ໂອ້ຍ ປ້າເພິ່ນມາແລ້ວບໍ່ເນາະ?
ມາ
ຂອງປ່າຂອງຄໍໃໝ່ເນາະ.
ໂອເຄ
ລູກຫຼານເຮົາ ຕຽມເນື້ອຕຽມຕົວເນາະ. ງານເຮົານີ້ກະມໍຈໍແລ້ວ ມໍ
ໄປ ໄປທາງໃດບາດນີ້?
ມີຫຍັງກະອົດທົນ
ອັນນີ້ເດ້ ເອົາ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ ໂອເຄ <laughs> ເອົາເນາະ ຕຽມຕ້ອນຮັບທາງອັນປ້າເພິ່ນກ່ອນ ເພິ່ນກຳລັງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ແມ່ນຈະບໍ່ ແຕ່ວ່າວັນພະລາ
<laughs> ແມ່ນ ເມື່ອກີ້ນີ້ຮອດເມືອງພີນບໍ່ເພິ່ນວ່າ ໄວແທ້.
ບໍ່ແມ່ນເຊໂປນບໍ່?
<laughs>
เอาเนาะเตรียมเนื้อเตรียมตัวเด้อจะหน่อย
ได้ลงหลุมผู้ใด
วันเวลาเอาตามหม้อจ้อเข้ามาเนาะใกล้บ่ายไปแล้ว
ลงมาหับอยู่พุ่นเนาะ
ผู้ใดก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเนาะ ไป
ไปเด้อ
ไผ
บ่ให้เรา ข้าวจี้ข่อย
โอ้ มีลงทานข้าวจี้ทั้งเก้ย
ข่อยเข้าเบิดทีมงานตัวนี้เข้ามาเลย
โอ้ยโดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
<laughs> อันนี้เอ้ยเพิ่น ขาย
วงกอบวงกบ
มงกอกมงกบเอียงครบมาเลยห้านเพิ่นเนาะ
ครบวงจร
ใหญ่ที่สุดใน
นี่นะบ้านดงสวรรค์
บ้านดง <laughs>
จะหน่อยไปเอาเด้อข้าวจีเด้อ
โอ้โดยอยู่ส้นนั้นเนาะ
โดย
โดยเนาะได้บุญน้ำกันเด้อ <laughs> อันนี้
โดย ทีมงานของเจ้า
แน่น ของเขาเองของเขาเองเนาะ มาซิมน้ำกันเด้อตำมะฮงเด้อ
ไปกับหมู่กันเด้อ
โดยเอาตามสบาย <laughs> ตำ
ตัวเหลืองหมดเลยเนาะ
แอนเอาตัวนี้แหละมันกรอบดี <laughs> ใกล้แล้วว่าสันพี่น้องใกล้สิฮอดเซโปนแล้วอันทาง ผาป่าเฮาเนาะ อยากมันมืดบ่ <laughs> ฮะ
ตั้งจุดบ่อนสามแยกได้ มาฮอดแล้วตั้งจุดบ่อนสามแยกและบ่อนน่ะเด้
คุณบ่ โอ้โอเคโอเค แล้วก็ เอ๊บเอ๊บ ออกมานอกที่เหรอ โอ้ออกมาเลยทางนั้น ตัวนี้ซูมบ่ได้ตัวนี้
ฮัลโหลฮัลโหล อาตมาอีกแล้วครอบครัว ขายลูก
ขอแน่ซื้อแน่
โมทนานี่แสนกีบอันนี้ก็ขอให้บุญค้ำบุญชูบุญอยู่บุญตุ้มเด้อ
โอ้ย
บุญจะบกจกจะลงเด
อ้าว้
อแต่นี้ต่อไปซื้อได้ขายหมาน
อันนี้โอเดียงพี่น้องเลย
คิดสิ่งใดนึกสิ่งใดให้สมหวังทุกประการเด้
ผู้ทาง เมอันเสา
อ
ฮะ
แต่นี้ต่อไปเนาะทานเมื่อแล้วก็ให้ไหลมาคือเก่าทานเมื่อเช้าให้ไหลเข้าเมื่อแลงเด้
อีกจอกนึงอีกจอกนึง เอา
อลูกหลานคง พวกเขาได้มาค้ามาขาย
ครับ ผู้คนเลี้ยงนะเพิ่งนะ
ขอให้โชคให้มานแต่นี้ต่อไปอายุมั่นขวัญยืนขอโมทนาทานเป็นสมบัติอันล้ำค่าในศีลในธรรมแก่ลูกแก่หลานสาธุ
บทพรก็อยู่แดดใช่ไหมเนาะ เพราะแม่นนั่นแหละนี่ ก็สิจบบทเพลงหนึ่งก็ รุ่นผุยน้ำออกกันหมดแล้วนี่ <laughs> ມາເດີ ມາເດີ. ນີ້ ເອົາ ຜູ້ທາງນັ້ນເຮົາ ຕາກ້ອງເຮົາກະຈີ້ໄປແລ້ວທາງນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ຄົນຈົບໆງາມໆເນາະ.
ເນາະ ທາງນີ້ກະມີບູຊາຜ້າໄຕເນາະ ເພື່ອເປັນ
ເອົາ ຈັດແລ້ວບໍ່? ຈັດແລ້ວບໍ່? ຈັດແລ້ວ ເລີຍຊ່າງມັນເລີຍເດີ.
ພໍ່ນົກເນາະ ແມ່ເກີດ ຖາວອນເນາະ ຈາກ USA ເນາະ ເອື້ອຍນ້ອຍບຸນມີ USA ບູຊາຜ້າໄຕຜືນລະ 500,000 ກີບເນາະ ແລ້ວກະ
ຕອນນີ້ບົດຟ້ອນເພິ່ນກະກຳລັງຕຽມຟ້ອນຕ້ອນຮັບຜ້າປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜ້າປ່າກຳລັງເດີນທາງມາເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຄົນງາມໆ. <laughs> ດອກຈຳປາໜິບຫົວ ພີ່ນ້ອງ ໜິບຜົມເນາະ ເປັນສື່ບອກເຖິງປະເທດເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນດອກໄມ້ປະຈຳຊາດເນາະ ປະຈຳຊາດລາວພີ່ນ້ອງເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ຕົ້ນໄປກ່ອນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັ່ງວ່າເພິ່ນວ່າຮອດເຊໂປນແລ້ວ.
ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າລໍຖ້າ ຖ້າທາງເຈົ້າພາບທາງຝັ່ງໄທມາ ເຮົາກໍຊິ แห่ พร้อมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้อง เมื่อเอาน่ะได้
ฮะ
บัดเจ้าแห่ก็ ถือผ้าไตร นำข่อยเด้อ ผู้เบิดเด้อหาอันพู้น
ซื้อวะ
ซื้ออยู่ห้องอะเด้
อ๋อ
ห้องเจ้าภาพเพิ่น แล้วก็ตัวนี้อีกสอง แห่นำกัน ตัวหนึ่งอยู่ห้องเด้อยู่ใน ตรงเมื่อเอา ในคลิปละสองโหลดแล้วแล้วยังบ่
ยังอยู่แตบๆอยู่
เออมาบ่
สบายดีสบายดี น้องน้ำกับน้องไส้เพิ่นมาเลยพี่น้องเอ้ยเอ๊บ <laughs> เออ
มียางกระติ้วบ่เนาะ
ดำมา
ใช่นะ
ตำจนปวดมาเลยแขนนี่
ใช่นะ
เอาสบายดีสบายดี <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตำแต่เช้าโอ้โหผมมาซอยกัน เอ็ด
ฮอดแล้วมาเลย
พอดพอดพอด ฮึบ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  เซฟเซฟ สบายดีสบายดี มาเด้อมาเด้อกินส้มตำน้ำกันเด้อ
เขาจันตำคุก
เออ ฮึบ เออ เด้อ
ใส่ลายๆเพชร
ไปแซ่บอยู่บ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ซิมบ่น้องน้ำเอ้ย มามามา
แพ้ตะโลอยู่รถ
บ่ต้องซิมเด้รุ่นนี้บ่ต้องซิมไหน จานมาจานมาน้องจานมา
ตำดีๆเด้อ ชิมก่อนเลยบ่เนี่ย
อ้าวมาเด้อมาเด้อ โอ้ อ้าวเอาหมอยาว
ครับผมมีหมองนั่งเลย
มีก็ยืนเลยยืนเลยก็ยืนเลย
นี่โต๊ะนี่แม่นี่
ลองซิมอยู่น้องไซ ลอง <laughs> เป็นยังไงเค็ม แบบนั้นแม่ เนาะ
มันเผ็ดโพด
เผ็ดโพดบ่
เผ็ดจางๆนี่นะ
เอ้า หลายอย่างเนาะหลายลงทานน้ำหาเลาะกินเด้อ
นี่ได้แจกครบแล้วเนี่ย
ป้านับปูฮู้เลย
นับปูฮู้แล้ว
เมื่อยแล้วนี่ละแก้ละแก้เลย
ละแก้
<laughs> ละแก้แล้วแก้ลึ ฮอน สังน้อยป้าป้ากำลังเดินทางมาแน่น ตอนนี้เขากำลังเซิร์ฟถ่ายอยู่เนาะ
น้ำ พอแล้วล่ะ
สังน้อยยังเอาน้ำมาบุญเพิ่น เอาใส่ถังคือเก่าเพราะว่าคนสิมาหลายทางในนี่
แจกเครื่องยังมียัง
แน่ เบิดน้ำไปถังนึงเลย
น้ำไปทางนึงแล้ว
แน่น เป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่ เออสั้นละว่าเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกะ รอทาง ป้าเพิ่นมาแป๊บหนึงเนาะทีมงานพวกเราก็มาครบกันแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นทั้งน้องน้ำเนาะ น้องไซน้องปูนาเนาะ มาครบยังขาดไปอีกแน่น้องแซ่น้องยังบ่มาบ่
น้องแซ่บ่ได้มาบ่บ่บุญ น้องแซ่
ขาดน้องวิ
ขาดน้องก็
น้องวิ
น้องวิบ่ได้มานำ เพิ่นยังน้อยอยู่ กับบ่จันมันบนทางนี้แน่ก็เลยบ่ได้ไปรับเอา
ส่งทานไปแล้วให้ไล่มาคือเก่า
ยังเพิ่นยังน้อยอยู่
ดูแลบ่ได้เลย
ยังดูแลเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คุณพระคุณเจ้า
มาเลยทางนี้
ไปเอา
เด้เด้เด้ เด้อทางนั้นเด้อ สบายดีสบายดี
แซ่บบ่แอมบ่แอมดื้อบ่
แอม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  ไปลาก่อนคลิปนี้รอครับป้าน้ำกันพี่น้องไงขอบคุณขอบคุณเด้อที่เขาครับเขาส้ม สบายดีเนาะไป <laughs>